มีคนกลุ่มหนึ่งได้ย้ายมาจากอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น และได้มาพักอาศัยอยู่ที่บ้านดอนเค็ง แต่ตอนนั้นพื้นที่ในหมู่บ้านเต็มไปด้วยต้นเค็งและป่าเค็งทั้งหมู่บ้าน จึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านขึ้นเป็นหมู่บ้านดอนเค็ง และคนกลุ่มนี้ได้หาทำเลทำนาเลี้ยงสัตว์ ได้เห็นหนองน้ำและยังมีพื้นที่ว่างพอที่จะปลูกบ้านเรือน จึงได้จัดตั้งหมู่บ้านขึ้นเมื่อปี พุทธศักราช 2443
ครับสำหรับประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านดอนเค็งเนาะครับก็ คือมีคนกลุ่มหนึ่งย้ายมาจากทางอำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นย้ายมาตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านดอนเค็ง แต่ก่อนที่จัดตั้งหมู่บ้านก็ซึ่งเป็นป่ามีป่าเค็ง แล้วก็มีหนองน้ำเนาะก็เลยได้ตั้งชื่อบ้านดอนเค็ง ขึ้น ในเมื่อปีพ.ศ. 2443 ครับก็ เป็นผู้ใหญ่บ้านแต่จัดตั้งหมู่บ้านมาก็มีนำกัน 12 คนนำกัน เพราะว่าผมก็เป็นคนสุดท้ายคนที่ 12นะครับ ก็ณปัจจุบันนี้นะครับที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ครับเอาอีกบ่
คือว่าลูกหลานบ่ได้เด้เนี่ย มาซักประวัติหมู่บ้านดอนเค็งตั้งมาจั่งใดเกิดมาแต่พ.ศ. ใด ก็พ.ศ. นี่มันเจ้ากับพ.ศ. เท่าใด เพราะว่าเราโหตั้งแต่ได้อายุ 73 ปี คือชื่อไพโรจน์วิจิตรจันทร์ พอเราให้ฟังว่า พอสังปูละเป็นคนตั้งหมู่บ้าน ป่าบักเค็งก็หลายเลยตั้งว่าหมู่บ้านดอนเค็ง นั่นล่ะมันก็ ไล่แนวอื่นบ่ได้ดอกไล่ก็ได้จำได้แต่เท่านี้ล่ะ ตอนนี้ด้วยเนาะล่ะเนาะ
แม่ไขชำนาญที่อยู่บ้านเลขที่5 หมู่ 6ตอนนี้พูดแม่ก็อยู่มาได้76 ปีแล้วในบ้านเนี่ย ทีนี้ก็ผู้เพิ่นมาตั้งบ้านก็คือพ่อจำสวย เพิ่นมาตั้งบ้านตะกี้เพิ่นก็ตั้งเป็นนั่น บ้านหนองบัวน้อย บัดนี้เพิ่นได้เห็นต้นเค็งหลายๆเพิ่นก็เลยมาตั้งบ้านดอนเค็งเท่าซุมื้อนี่ล่ะล่ะ <laughs> ส่ำนั้นล่ะพอแล้วเด้แต่